เออ ขนมไปก่อนขนมไปก่อน เอา
บ้านบ้าน
เอา
สนุก
เอา
ต้มเปียก
เดี๋ยวเด้อ
อ้าว สบายดี
เอา ได้แล้วบ่ ได้แล้วใครท่านได้ เอา
เออเดี๋ยวจะเอาเข่าให้เด้อ
ได้แล้วบ่เอา
บ่มีบ่สารแล้วใหม่ๆงามๆบ่มีบ่ เอาใหม่ๆงาม
ไปออกไปก่อนไปได้ออกไปก่อนไปท่านได้ไปได้ไปได้ออกไปก่อนได้แล้วออกไปก่อนหมู่สิบ่ได้
ๆอยู่ไทย
อ่านี่
อยู่ไทย
ใส่ไหนน้ำหมู่นี่ เอา ได้แล้วบ่ ได้แล้วเอา เอา
ใหม่ๆบ่มีบ่ ยังบ่ได้ลงไฟ
มีหยังคือได้ห่ออ้อ หาบ่ใส่ ฮะ
ไฟมันยังบ่ลดใหม่
ตอนนี้ผมที่บ้านปะเอ้อครับทุกคนเดินทางแต่เช้าจะมาฮอดหม้องนี้ละ ฝนก็ตกเพราะฝนอ่ะนี่น้อยๆนี่ อ่ะเอ้ยมาเอานี่ ให้ลูกนำนี่ อ่ะนี่
แต่ละจะคนผู้เดียวเนี่ย
ขอบใจ
ครับ เอา
ไหนมาเบิ่งไหนไม่ไง พี่น้องเขาเลย
ยัง
อุ้ยเอาไปตากเอาไปตากฝนไม่ดำเบิด
พอดีครบแล้วได้แล้วเนาะ ได้แล้วฝนก็ตกบ่ฝนครับ
ขายเท่าไหร่
โอ้ยบ่ฮู้ว่าขึ้นไปดักจึงสิเป็นแบบนี้บ่ ออกเดินทางแต่เจ็ดโมงครับมาฮอดบ้านปะเอ้อนี่ล่ะ เบิ่งบรรยากาศภูเขา
นิดหน่อย
ฝนตกอากาศดีดีครับแต่ว่ามันจืดเนาะ
เอาเอานนไปหน่อย
หลังจากนี้ก็สิเดินทางต่อครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศในการเดินทางให้เบิ่ง สำหรับเส้นทางไปดักจึงก็สิแวะแจกของแจกขนมจั่งซี้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราซื้อมาเมื่อวานนี้
นี่ไว้ก็ได้
เต็มรถอยู่หลังรถพุ่นเดี๋ยวถ้าฝนเซาซะก่อนเราสิเดินทางต่อเนาะ ของที่เราซื้อมาเมื่อวานครับ จักอิหยังแหน่ดอกนี่ เต็มรถอยู่ กับข้าว ห้าโล อึ๊บโอ้ทาง เอา
ลูกหลานเอาให้เด้อ
เอาใส่ล่ะ
เอาให้เราไป
มาพี่เนาะ
เออ
เราสินัก พี่เด้อ
มีเข่ามีบักทัว
มีข้าวห้าโล อาพาพี่แม่ โอ้เรามีบังไงพร้อม ฝนเช้าพอดี
เอาให้ไม่เข่าเด้อ
เงินเพิ่นเฮ็ดกระติบขายครับโซนนี้
เข่า ทัว
บ้านป้าอ้อ
คา เออ
อึบอึบเอ้ยทางขึ้นทางย่างบ่ดีก็สิล้มเด้ ยังคนก็ฟังเฮาเข้าใจครับยังคนก็ฟังบ่เข้าใจ เพิ่นก็เป็นชนเผ่าเนาะ ธรรมดาละ ภาษาไผภาษามัน ฝนเซาแล้วครับแต่ว่าอากาศดีดีเลยทางนี้ หม่องนี้ เพิ่นเฮ็ดงานดองเพิ่นว่าแล้วแล้วล่ะว่านเมื่อก่อนเพิ่นว่า มามามาพี่มามาทางพี่
เจ้าเอาลำไย
คนละอย่างคนละถุง
เออลำไยไป
เอา เจ้าหน่อไม้เอาอยู่บ่นี่บ่เอาเว้ย บ่เอาไปผักเอาอยู่ว่าสิเอา
อันนี้กินเป็นมอโวคาโด บ่เอา
เอาบ่นี่
กินบ่เป็น
เอา
เอามาให้แม่เด้อ
เออ
เอามาให้แม่เด้อเออเอามา
เอาอยู่บ่นี่
เอาละเอามาให้แม่
โอ้ยหมอนี่บ่ใส่เสื้อ <laughs> หมอบ่ใส่เสื้อ
เดี๋ยวยืนก่อนเดี๋ยวมึงหา
มาเอาของพี่เจ้าออกมาพี่เจ้าบ่ใส่เสื้อมาข้างหลังพี่สิหาแนวให้ก่อนหมู่ อือ ไปสิบัดนี้
บ้านเจ้ามีบ่น้อง
บ่ใส่เสื้อ
เอาวะ มีอยู่ จักกี่มีวะ เอาวะ เอาอยู่
เอาบ่นี่
เออลำไยให้บ้าง
เอาไป
น้องใหม่มันจะคนมีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวบักเพชรมีบักเพชร เอาอยู่บ่นี่ เอาเอาไป
เอาไม่ให้แม่เด้อเอาไม่ให้แม่
อิหยังวะนี่วะ
เอาวะเนี่ย
โอ้ผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้ง
เอา
ให้สิเอาไปให้แม่ให้แม่ ไปพัดกินนี่
เอาลูก
ไปขัวกินเอาไปมัดหนึ่งมีสองมีสองมัดให้หมูอีกมัดหนึ่ง
ปันกันปันกันปัน
อันนี้มัดหนึ่งใครสิเอา
เดี๋ยวเด้อปันกัน
เอา
เออเดี๋ยวหาให้แม่ จะมีหน่อไม้กินอยู่บ่ เอาบ่หน่อไม้
เอา จะได้ละดีบางพี่จะบ่ใส่เสื้อจะมาข้างหลังข่อยพี่เดี๋ยวใส่เสื้อ
โอ้โหมีอย่างไม่มีอย่างวะหาอยู่
ไปใส่ได้ ไปใส่ได้ยังเอาแกแบ่งหมูแน่แกให้หมูน้ำแน่มันหลายอันนี่หั่นแกให้หมูน้ำแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เด้อ
แกแบ่งหมูน้ำ
บักแตงบักแตง
เดี๋ยวเด้อ
เออ เยี่ยมเดี๋ยวเดี๋ยวหาไปเยี่ยม
ลำไยเอา
โอ้มีอย่างแน่มันมีบ่คือกัน สื่อมันว่า
พักอิหยังวะนี่วะเอาบ่นี่ เอาไป
รอเด้อรอเด้อรอเด้อ
เอาบ่นี่ พักไปกินนี่ ถ้าบอกก็ไปให้แม่ก็ได้อะ
นี่จะมากิน
บักเขือเอาอยู่บักเขือ เอาบักเขือ บักถั่ว เอาอยู่บักถั่ว
มีหยังบ่มีหยังจะบ่มีหยัง
เอา
มีบ่เนี่ย
บักถั่วไปกิน ได้แล้วบ่นั่นไผไทยได้ ไผไทยได้บักถั่วเอา ให้ผู้ใหญ่ๆนี่นี่ให้พวกน่ะเสื้อทีมเงินน่ะเออ
บ้านนี้มาแตงมาข้างบน
บักแตงอยู่ฝั่งพุ่นติ
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวเด้อหาก่อนเด้อ
ที่เจ้าอือ
โอ้ผักอิหยังวะแน่วะนี่
บ่อึดเอา
หอมบัว
เดี๋ยวหากันเลย
อ้าวแม่ ไปพักพัก
ถือไว้ ถือไว้แล้วก็ทายใครมา
เอ๊บ อันนี้โอ้ปลูกกระไดนี่มีหากความเอาแม่ เบิดถุงกันละ เอาบ่นี่
เอาเลย
ดอกอื้อ ดอกบักอื้อ
มาเปวนี่แก
บักอื้อบักอื้อ บ่กินกินบ่เป็นบอกอื้อ กินอยู่บ่ เอาอยู่บ่ เอียงก็ ปลาทู ผักสู้บ่มี บ่มีเบิดแล้ว เอาบ่บักอื้อ เอา
เอ้ยขลักดอย
บักเขือ
นี่มันเหงา
เน่าก็ทิ่มแม่ก็แล้วเน่าเอาไว้หั่นละแล้วเจ้าทิ่ม
Tapi
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวหนึงเด้อ หลายอย่างเติบ บักอันนี้กินเป็นหยวกขมๆนี่มาละนี่ เอาไปบอกเอื้อยมา เอา
เออพลักดอย ในอัน
เดี๋ยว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 
Benar ya
จะเอาอีกเลย
ya.
เอาอยู่หน่อไม้ เอาอยู่บ่ เอา
Trời.
บอกอันนี้กินบ่ กินเอาไป
Oh nih dong. Ừ.
บักแตง
Ya.
เอ๊บ อ่ะ
Oh itu.
เดี๋ยวเดี๋ยวพักยังนี่ พักอันนี้กินอยู่บ่นี่ กินบ่
Udah. Này
เอาอยู่บ่ หอมบัว บ่เอาให้เรา มันสิล่มเลยแม่มันสิล่มเลย เบิดล่ะ เบิดล่ะผัก มันมีแล้วแต่หน่อไม้ เอาอยู่หน่อไม้ เอาไป อืมเบิดละบาด ผัก ตัวนี้มันเน่าเนาะ มันเน่านี่ก็เน่าเนาะแม่เนาะเดี๋ยวทิ่มอันนี้ละ เบิดละได้เสือพร้อมพละถุง แกเบิ่งมีตัวงามหลายอยู่ อื้อ ใหญ่แล้วคือได้คักแท้พุ่นน่ะ <laughs> พูดเลย <laughs> เราบ่พากันกินบักอื้อได้ บักอื้อเราบ่พากันเอาได้
เอาอยู่คือเก่าอยู่
บ่ บ่ต้องให้เราบ่เอาแหม
หมดแล้วลูกหมดแล้ว ธนาธนา
ประมาณนี้ครับทุกคน บ้านยังก่อนล่ะ ลืมชื่อล่ะ บ้านยังล่ะ บ้านยังนี่ ฮะ บ้านยัง บ้านยังนี่เออสื่อสารกับบ่ฮู้เรื่องบ้านยังก็อ้าย บ้านป้าอ๋อเนาะ บ้านป้าอ๋อ
นี่เด้บ่าวว่าไม่เท่า
เด็กน้อยเพิ่นก็ขี้อายแหน่หรือว่าก็ฟังเฮาบ่ฮู้เรื่องแหน่ครับ
กินกินลืมเอา
บ้านป้าอ๋อ
เออเอาให้เล่า
ไปเดินทางต่อ
บ้านก็เอาให้เล่าแล้วล่ะที่หนึ่งอยู่บ้าน
ขี่ออกจากหมู่บ้านบ่ไกลครับเฮาก็ไปพ้อกับหมอกโอ้ยคักแฮง จนสิแนมบ่เห็นทางครับหมอกหนาแฮงที่เห็นข้างหน้านั่นก็คือจุดพักรถภูงัวครับเป็นจุดพักรถที่อยู่สูงแฮงเทิงภูหลังภูเลยปกติหม้องนี้สิแนมเห็นกังหันลมครับแต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นเพราะว่าหมอกบังเบิดระยะการมองเห็นก็สิประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมตรครับแนมเห็นบ่ไกลเพราะว่าหมอกมันหนาแฮงเบิ่งเรือนเขาเจ้าจนสิแนมบ่เห็นถ้าบ่ขี่ไปใกล้ หมอกนี่แฮงหนาแฮงครับแทบสิบ่เห็นทางเลยขี่ผ่าหมอกมาบ่ไกลครับกลับมาฮอดบ้านเชียงหลวงแต่ว่าอนาคตเขาสิตั้งเป็นเมืองเชียงหลวงล่ะครับในอนาคตก็อาจสิเป็นเมืองท่องเที่ยวก็ว่าได้ครับ ผมกับลุงแม็กก็ได้พากันขี่ชมวิวชมธรรมชาติมาเรื่อยๆครับเบิ่งวิวธรรมชาติหลังฝนตกเฮ้ยอากาศดีดีครับขวามือครับสิเป็นกังหันลมเรียงยาวเลย บ่ได้ซูมให้เบิ่งเพราะว่ามันอยู่ในรถ มาโซนทางดากจึงครับอากาศก็ค่อนข้างที่เย็นประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศาครับประมาณนี้ล่ะ
เดี๋ยวลุงเอาขนมให้เด้อ
อ่ะว่างไว้ก่อนนั่นว่างไว้ก่อน
ถุงละสามโหลด
ว่างไว้ก่อนเออ
อ้าวอ้ายหาเก็บ
เอา
ฟองเบียร์มาขาย
โอ้มือคือเย็นแต่หมอนี่
อ้อมันจักว่า
มือเย็นแห้งเว้ย
ตอนนี้ก็ภาคเรียนกันยามันถึงเปิด
<laughs> ฮะ เอาไปบอกมา
อ้าวอ้าว
มาหน่อยๆนั่นเทิงเฮือนนั่น
อากาศค่อนข้างจะหนาวเย็นนะครับจากช่วงนี้แถวนี้ก็หมอกบ่มาปานใด
ฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านครับที่อยู่ท่ามกลางเทือกเขาทางไปดักจึงคือกันมาเอามาเอา
ที่ ไปร้านนี้
เอา
โอ้ลมแห้งครับอากาศหนาวเลย
ครับ
ผมมีเสื้อวะ
อันนี้บ่ได้ใส่เสื้อ
มี
เอา
นี่โอ้หนาวอากาศดี
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อข้าวหนึ่งเด้อใจเย็นเด้อ เอา อะ
โอ้ ลมแห้งขนาดเลย
เอา
ใจ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวลุงมีแนวให้กินแนวกินให้ทาก่อนทาก่อน
อันนี้
ทาก่อนเด้อ
ไร
ครับ
ทาก่อนแล้วลูกเด้อ โอ้การนี่เป็น
เออหมากับพ่อหมา
เพดานโบ
เอา
เออถ่าแป๊บนึงถ่าแป๊บนึงว้า ข้ากับน้องไปสอนของ
เดี๋ยวข้าวหนึ่งเด้อข้าวหนึ่งอันนี้อันนี้ หนองน้ำเด้อ เนี่ยจะได้ได้เด้
ไม่สร้าง
ใครท่านใดได้
ทุเรียนนะแม่นทุเรียนนี่หรอ
อ่ะ แหมอาจจะอยากขนมน้ำเนี้ย
ทุเรียนทุเรียนนี่บ่ลูก บักนั่นเขาเอิ้น
อะไร
บักนี่ จักบักนี่ตัวนี้ว่าทุเรียนอยู่บ่เชื่อเว้ย
อะ ครับผมเออ หมื่นตีลังกาลงเลย <laughs> โอ้ย บ่เจ็บบ่ล่ะ เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านครับอยู่ท่ามกลางเทือกเขาทางไปดักจึงนี่แหละใกล้สิฮอดแล้วครับทุกคนบ่เกินอ่า สิบกว่าโลนี่ล่ะฮอดแท้ ใช่แล้วบ่ขนม ฮะ มาเอาแม่น้อยๆนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวถ่าข้าวนึงขายนี่แหละเดี๋ยวมาให้ไหมอยู่ละพี่ให้พี่ เจ้อีกผู้หนึ่งอ่ะไปบอกหมู่มาเสียงแดงอ่ะบอกหมู่มาบอกหมู่มา เออ เสียบ่ใส่เว้ย เอา เออ เสียบ่ใส่เว้ยเพิ่นนี่ อ่ะ บ่ใส่เสื้อ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ โอ้เฮียเฮียเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าหนึ่งเด้อ เอาเดี๋ยวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ไม่เท่า ไม่เท่าเอายังหลับบาด ไม่เท่าเอาเนี่ย ฮะ เอาเอ้ย เอาบ่ ไอ้เพิ่นจ้าเพิ่นจ้า เดี๋ยวเด้อหาหาก่อนฟังนึง เบิดแหละ เบิดแหละ ขนมบ่เดี๋ยวข้าวหนึ่ง ครับผม เอา เอา บ้านยังนี่เอ้ย บ้านยัง
บ้านดัก
ฮะ
บ้านดักตวง
ดอกตวง บ้านดอกตวง ได้และบ่ ได้และบ่ขนม เอา เดี๋ยวเพิ่นได้แล้วเอาเนี่ยอีกนะ เอา เอาพ่อ ไม่ท้าได้และบ่ เออ เอา เอา เบิด บ้านดอกตวงครับ แม่นบ่แม่บ้านดอกตวงเนาะ ฮะเอาขนมบ่ เดี๋ยวข้าวหนึ่งขาข้าวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวหนึ่งฉีกก่อน ปึ๊บ อ่ะ ครับ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มแถวเด้อข้าวหนึ่ง เอายาก อ่ะ อ่ะ
ใจ
อ่ะ
ปืดนะขนม
ขนม ค่ะเอ่ยเบิดล่ะ
ปืดเอ้ยน้องขนม
เออเบิดแล้ว ประมาณนี้ครับทุกคนบรรยากาศโอ้ยคักอีหลีเบิดรถพอดีของเสือมาเมื่อวาน เบิดสุอย่างสุแนว ไปะเดินทางต่อครับ ฮอดแล้วครับคนดักจึง แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านดากส่วงครับเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่บ่เคยมาครับมาเป็นเทื่อแรกหม้องนี้แต่ว่าอยู่ในดักจึงคือกัน พู้นเด็กน้อย
อ่า
ว่าสิพากันมาแวะมาแจกขนมจักหน่อยเอ้ยอิหยังอะนี่
เรียนใหญ่
อิหยังนี่
ยังบ่แล้ว
เอ้ยพระโตกใหญ่
โอ้ ยามใดล่ะสิแล้ว
พระโตกใหญ่ครับ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง ปัดโธ่
แล้วเรามีอยู่บ่ ภายหลังมีบ่แนวภายหลัง
อันบักใหญ่เด้อครับ
กับกับผ้ากระตามีบ่
พอเขาใหญ่ คักอีหลี
เอามาเบิ่งกันน่ะ
คือใหญ่แล้วเฮ็ดใหญ่น่ะ
ใหญ่เลย
กินข้าวหลายคนเนาะ <laughs> หมู่บ้านนี่เพิ่นก็ยังอนุรักษ์กันอยู่เด้อครับคนเรือนเก่าเรือนมุงหญ้าสมัยแต่กี้
สบายดี มาเที่ยวมาเล่น
ยังมีอยู่เห็นอยู่หลังหนึ่ง
มาแต่ไทย
เด็กน้อยบ่หลายปานใด
เห็นนั่นนี่ห้องบ่เฒ่าเราสารบ่ถามหาให้เราไทย
มาเอาขนม มาเอาขนมนี่
ว่าลาด
กินบ่ มาเอามาเอา มาเอามาเอา มาแม่มาแม่ มาเอาขนม
เออโอ้มา ขนมมาจากไทยเหมือนเด้อ
เอา พูดใส่เสื้อแจ็คแปปโฮอย่างดี
เฮ้ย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 เสื้อแจ็คแมคโคโอ้ยทรงผมก็รอเว้ย
<laughs> เอา
เอ
เอา
อหักหลายหักหลาย แจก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 
เอา เอาไปเอาให้แม่ยายนะนี่ให้ให้แม่ยายให้แม่ยายกับน้ำ เดี๋ยวเด้อสาข้าวหนึ่งเด้อ
อันนี้เป็นแบบรุ่นใหม่บ่เอาหญ้าออกบ่ โอ้เป็นแบบ
มามาเอา เอา มาเอามาเอา มาขนมมาขนม อ่ะ โอ้ลมก็แห้ง พายุเข้าครับ อ่ะ มาเอามาเอา เด็กหน่อยบ่หลายปานใด หมู่บ้านดากส่วงคันว่า มาเอามาเอา น้องบ่อยู่ข้างหลังอ่ะ น้องบ่เอาให้น้องนำมา ให้น้องนำ อ่ะ มาเอาแม่ มาเอามาเอา มาเอา เอา เดี๋ยวเด้อให้น้องนำเด้อนี่ คนละสองอัน ได้แล้วบ่น้อย เอา กางเกงก็บ่ใส่เว้ย เอา ขี้หมูกับพวกขี้หมูอ่ะโอ้จะได้แล้วเนาะเอาไปอีกอะมีน้องนำ ได้แล้วบ่ เสือแจ็คแป๊บโป้เนี่ย เปล่า ไปพี่พี่มาพี่พี่
ไม่บ่ ตัวใหม่
เอา เอา ให้น้องนำ โอ้ลมแห้งแห้งให้น้องนำเด้อน้องอยู่หลังน่ะ อ่ะ ครบ แบบร้อย
สุดยอดเลยมั้งเมือง
อันนี้ กินยังหมูนี่อ่ะ
เป็นจะใส่วะ
เหลือผ้าอยู่สามถุงครับ น้ำลงแม็กเต็มหัวสิพ่อกันบ่ ลองใส่เบิ่งลองใส่เบิ่ง ใส่ได้บ่ เหลือสามถุงสุดท้าย
เอออย่าพาญาติกันโอ้ยอย่าพาญาติ
สามถุงสุดท้ายครับเสื้อ คู่กันรู้นี่ คันที่ไปพูละโตมันกะที่ ตัวหน่อยตัวใหญ่เนาะใส่ไปเลยเก่าก็เลยแบบนี้ละ ตามสะดวกเออเออ เออ หอบเอาละ
ให้เล็กน้อยทั้งพี่น้ำ
เออ ผลพวกนั้นหอบบักใหญ่เลย
ผู้หญิง ไผมัก
เสื้อผ้ามือสองครับ
ไผมักผู้หญิง
เป็นเสื้อผ้าที่ เอฟ ซี ลงแม็กเพิ่น บริจาคมาที่บ่ได้ใส่แล้วเนาะ
เออตัวนี้ของนี่หยังวะนี่
เป็นหมู่บ้านน้อยๆบ้านดากส่วงเนาะ
ผู้ชายเสื้อกาด
จักหลังคาเรือน
เออ
ถึง ห้าสิบปลายโอ้หลายเติบครับห้าสิบปลายห้าสิบกว่าหลังคาเรือน คักเติบอยู่ นะแต่ว่านาอยู่ในพุ่นล่ะคิดว่า เรียบร้อยครับเบิดรถเลย บ้านดากส่วงประมาณนี้ละบรรยากาศครับพาเบิ่งวิถี แต่ละหมู่บ้านครับมื้ออื่นจังสิไปเลิกกว่านี้ลงแม็กว่า มื้ออื่นสิไปทางดากตะออกใหญ่ครับมื้อนี้มันค่ำแล้วตอนนี้ประมาณอ่าห้าโมงแลง ก็เลยได้มาแวะแค่หมู่บ้านเดียวครับทุกคน หลังจากนี้ก็สิเข้าที่พักครับปะไปเข้าที่พักกัน